สวัสดีครับ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาอุ๋งอิ๋งครับ แลงนี้ครับ วันนี้วันจันทร์ เอ้ย วันอังคารนะครับ วันอังคาร เอ้า หลงมื้อแล้ว ผมก็เลย วันอังคารครับ แลงๆ นะครับ เลิกงาน ในคลิปนี้นะครับ ทางช่อง สอหนุ่มทะเบียนนะครับ พาพี่น้อง FC นะครับ สาวน้อยนะครับ FC อีหล่าน้อยนะครับ แล้วก็บ้านฮักทุกหลังครับ FC พลังเงียบนะครับ มื้อนี้หนุ่มสอสิพามาพบผู้ใดนะครับ เป็นบุคคลที่พร้อมนะครับ ซัพพอร์ตนะครับ บอสโจก็ลงคลิปไปแล้ว ว่างานที่ร่องคำเนาะ 3-4 มื้อนะครับ บุคคลท่านนี้นะครับ พร้อมซัพพอร์ตอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ พร้อมซัพพอร์ตนะครับ สิเป็นผู้ใดท่านใดนั่น เดี๋ยวทางช่องของ สอหนุ่มทะเบียนนะครับ ผมจะได้พาพี่น้อง FC ได้ไปเบิ่งไปพบกับเพิ่นนะครับ จังใดก็มื้อนี้นะครับ อีหล่าน้อยเฮานะครับ ไปถ่าย MV อยู่ทางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ จังใดก็เป็นกำลังใจให้กับอีหล่าน้อยเนาะ เพราะว่าเพลงเพิ่นก็สิออกปล่อยซิงเกิลในวันที่ 28 นะครับ เพลงสาวส่ำน้อย สาวส่ำน้อยคอยฮักนะครับ เป็นลำเพลิน เพลงเป็นกลอนลำเพลินกลอนแรกที่อีหล่าเฮาสิได้นำสู่พี่น้อง FC เฮาเบิ่งนะครับ ได้ถ่ายทอดในรูปแบบลำเพลินนะครับ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ตอนนี้กำลังถ่าย MV ตอนแรกหนุ่มสอก็ว่าสิเลิกงานก็สิดิ่งไปพุ้นนะครับ โอ้ จากกาฬสินธุ์ไปเขื่อนอุบลรัตน์ก็นั่งไกล ก็เลยว่า เอ้า มาเก็บภาพบรรยากาศในผู้ที่เพิ่นพร้อมซัพพอร์ตอีหล่าให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เอ้า เดี๋ยวตามไปเบิ่งครับในคลิปนี้ครับผม ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับพี่น้องนะครับ พาพี่น้อง FC มาบุกนะครับ มาบุกนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เพิ่นพร้อมที่สิซัพพอร์ตอีหล่าเฮานะครับ นี่ก็คือนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ถนนเส้นสารคาม มหาสารคามกาฬสินธุ์ครับ ออกมาทางแยกบ้านดินดำ ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคาม มมส ครับพี่น้อง อยู่แยกดินดำ มมส หรืออีกตรงนึงก็คือแยกวังยาวนะครับ ทางออกจากตัวจังหวัดมหาสารคาม อำเภอเมืองไปทางกันทรวิชัยครับ กาฬสินธุ์เป็น นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านสื่อสปอร์ตนะครับ ศูนย์กีฬานะครับ หจก.นะครับ สื่อสปอร์ต หจก.ศูนย์กีฬาสื่อสปอร์ตนะครับ สื่อกีฬาของคนมหาสารคามครับ นะครับ ตั้งอยู่แยกวังยาวนะครับ ทางออกไป กันทรวิชัยทางออกไปมมส.นะครับ ซึ่งเพิ่นนะครับก็เป็นอ้ายชาย นะครับ เป็นเรียนมหาลัยมานำกันกับหนุ่มสอนี่แหละนะครับ แล้วก็รู้จักกันตั้งแต่เรียน แล้วก็เล่นกีฬามาด้วยกันนะครับ เพิ่นก็เป็นเจ้าของกิจการนะครับ ซึ่งนะครับ เพิ่นก็ได้ เป็น FC สาวน้อยนะครับ FC อีหล่านะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศใน ร้าน อ้ายเพิ่นครับ ชมบรรยากาศกัน ชมบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับ พี่ชาติติดลูกค้าเนาะบ่เป็นหยังครับ โทรหาเราแล้ว ลูกค้าเพิ่นเต็มครับพี่น้อง ให้เบิ่งนะครับ นะครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆนะครับบ่ว่าสิเป็นเสื้อนี่ครับสัญตาสัญลักษณ์ นะครับใส่เฮ็ดงานนะครับ หรือว่า ร้านตั้งอยู่สารคามนะครับ จังหวัดมหาสารคามใกล้ๆกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่าหน่วยงานราชการนะครับ ที่จะ สั่งชุดบ่ว่าสิเป็นชุดกีฬาหรือชุด ทำงานนะครับ เป็นยูนิฟอร์มเดี๋ยวนี้ก็ใส่แบบนี้ครับ ก็ติดต่อมาได้แต่ลูกค้าข้างในนะครับ น่าจะประมาณ 4 5 6 7 10 กว่าท่านครับ น่าจะคุยงานกันอยู่ เพราะว่าน่าจะเป็นหน่วยงาน ราชการบ่แม่นว่าอบต.เทศบาลนะครับ เพิ่นก็สิมาติดต่อ นี่นะครับ มีถ้วย นะครับ ร้านสื่อสปอร์ตเจ้าของร้านคือพี่ชาติครับ พี่ชาติหรือส่วนมากเขาก็เอิ้นเสี่ยชาติกันนะครับ เป็นพี่ชายอ้ายชาย เสี่ยชาติตั้งแต่สมัย จบมาเพิ่นไปเรียนภาคสมทบเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับของศพผมมันนี่สิเป็นภาค ปกตินะครับพี่ชาติเพิ่นก็ เข้าไป เรียนนำกัน <coughs> แต่ที่นี่ เพิ่นเป็น FC อีหลา FC พอบอสโจพ่อโจนะครับ บอสชาติ <laughs> นะครับ บอสชาติค่า ลูกค้านี่ครับ ลูกค้าอยู่ตรงข้ามกับโอเปงฮงโอ้ย้อนแสงนะพี่น้อง ตรงข้ามโอเปงฮงมหาสารคาม นะครับซ้ายมือกับโรงแรมโยเพชรนะครับ หันไปตรงไปก็เป็นไปทางกันทละ อำเภอกันทรวิชัย มหาวิทยาลัยมหาสารคามมสครับ สื่อสปอร์ตนะครับ เพิ่นก็ตั้งมา ว่ามัน20 ปีแล้วล่ะครับผม20 กว่าปี นะครับ ตั้งมานานแล้วเป็น แล้วก็มีสองสาขาสาขาหนึ่งก็อยู่ วิไล ชื่อเก่าเนี่ยคือวิทยาลัยพยา วิทยาลัยพละศึกษานะครับ กับเรียบร้อยแล้วครับ มาฮอด ได้ยินแต่เสียงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตมาหาบอสชาติครับ
บอสชาติ
อันนี้จากทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ของทีมงาน JO ท่านมาจากไสครับ
อันนี้ภูมิเพชรภวภูตานนท์ณมหาสารคาม
โอ้ บอกครับ
มามามาออก นี่
ฝากช่อง
บอสบอส
อันนี้ช่องสอหนุ่มทะเบียน
JO
ยินดีครับยินดี
JO1 ครับ JO1 พอดีทีมงานเขาเป็นทีมโซเชียลของบอสโจที่เพิ่นสร้างขึ้นนะครับ เพื่อสนับสนุนองค์กรของกระบอกเสียงของโซเชียลเพราะว่าโซเชียลเพิ่น เด่นเนาะสาวน้อยโซเชียลเพิ่นเด่น
เอามาร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมือง
แน่นสารคามเนาะเนี่ยฝากไปหาบอสโจอ่ะ
ฝากเลยครับ
ฝากอ่ะ
ร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมือง
บอสชาติเข้าไป
พัฒนาบ้านพัฒนาเมืองไปน้ำกัน บ้านเฮ็ดเมืองไป
เฮ็ดบ้านสารคามเนี่ย
ทุกคน
หนึ่งสอง โอ้เอาฝาก
เดี๋ยวฝากอย่าไปเยี่ยมบอสโจสักวันนะครับ
ตอนนี้เพิ่นโอ้ขนลุกตอนนี้เพิ่นพาลูกสาวเพิ่นอุ๋งอิงไปเฮ็ด MV เพลงอยู่เขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นสิปล่อยเพลงสาวซ้ำน้อยค่อยฮักเป็นทำนองลำเพลิน
ครับ
ฝากทางเฮาน่ะซอยดันซอยแช่ให้คนสารคามเฮาคนฮู้เบิดโลกเลย
ครับ
ฝากบอสโจสร้างสรรค์บ้านเมือง พัฒนาบ้านเมืองคิดถึงบ้านเมือง
ครับ
มารังสรรค์สิ่งดีๆให้บ้านให้เมืองเฮาให้เป็นลักษณะของตอนนี้มีการผลักดันว่า ให้มหาสารคามเป็นเมืองหลวงแห่งหมอลำกำลังเข้าสู่ยูเนสโก
นะครับ
เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันจับต้องไม่ได้
ซอฟต์พาวเวอร์ก็ว่า
ยูเนสโกกำลังผลักดันกันอยู่ครับฝากบอสโจผลักดันรังสรรค์สิ่งดีๆให้บ้านให้เมือง
อ๋อ
มหาสารคามไปน้ำกันครับ
เสียงจากท่านใดครับนี่อ่ะ
ผมภูมิเพชรภวภูตานนท์ณมหาสารคาม
นาบอส
ฝากพ้น
ฝากหาบอสโจครับ
โอเค
ขอบคุณท่านครับ ขอบคุณท่านครับ
ครับ
อ๋อพอดีมาหาไอ้ไส้แล้วพอดี
กำลังผลักดัน
ได้พอดีเลยครับครับ
โอเค
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ อันนี้เฮียชาติเพิ่นก็ซอยสนับสนุนบอสโจที่สั่งเฮ็ดเพลงไปเมื่อกี้
มา
มาฮอดมาถึงครับ เออนะครับ พี่ปิ่นไปถ่ายคลิปตรงนั้นเลยเอาไปเริ่มมาตรงนี้
อันนี้แฟนผมครับ
นะโอ้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาติดต่องานเอาเลยครับเลยครับเออครับครับ
มาด้วยกัน
เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้นะ
เดี๋ยวออกช่องบอสโจเลยเหมือน
มามาน้องไก่มาน้องไก่
ได้ออกช่อง
ช่องนี้คนน่าจะดูสักประมาณ4-5 หมื่นนี่แหละครับ
โอเค
ครับ
เดี๋ยว
รักเลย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 มานี่รักเลยรัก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 เอารักบอสโจบอสชา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคนมหาสารคามเป็นจังหวัดเดียวที่มีซอฟต์พาวเวอร์เป็นภาษากายซอฟต์พาวเวอร์ปูครับ
อ่า
ปูแป้งครับเมือง
ปูแป้งโอเคครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้มานะครับ มีแต่ระดับบอร์ดบิ๊กๆนะครับ เพิ่นมาคุยธุระเรื่องงานกับ
เอิ้นบอกลาที่นี่ไม่ได้
มาเพิ่นมาติดต่องานกับจัดครับท่านครับ ครับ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 
เดี๋ยวผมขอเบอร์โทรไป
เบอร์โทร
ที่ได้ติดประสาน
082
ครับ
657
ครับ
6097หรือเป็นเฟซเป็นไลน์ทักของพี่ชาตินั่นก็ได้ครับ ผมอยู่น้ำกันกับว่า
ครับ
ครับผม
เบอร์ที่
สอครับหนุ่มสอเอาสอซื้อก็ได้
ที่หนุ่มสอ
ครับ
ครับ บอสโจน
ครับ บอสโจ ครับ สาวน้อยครับ ประสานได้ครับ
โอเค เดี๋ยวผมยิง ผมภูมิ
ภูมิ
ครับ ภูมิเพชร ภวภูตานนท์
ท่านภูมิเพชร
โอเคครับ
ภวภูตานนท์ มหาสารคาม ณ มหาสารคาม ขอบคุณท่านครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับท่าน นะครับ โอ้ นะครับ ท่านภูมิเพชร ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม เอา บอสชาติ สวัสดีครับ บอสชาติ โอ้ย เอา พี่น้อง FC มื้อนี้ขออนุญาตพาพี่น้องมาบุก นี่แหละครับ คนนี้แหละครับที่จะพร้อมซัพพอร์ตอุ๋งอิ๋ง โดยไม่มีข้อแม้นะครับ
อันนี้เป็นร้านน้าชาติ อันนี้ครับทีมงาน
ทีมงาน โอ้ สาวๆ พนักงานคัดบ่ครับ หน้าตามาคักมาเนี่ย ใส่หน้า หันหน้ามาเบิ่งแน่นี่ ให้ FC เบิ่ง พี่น้องผ่านบ่ครับ แหม พนักงานน้าชาติแหม เออ เอา ให้พี่น้อง FC สาวน้อยเฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมา นี่แหละครับ มื้อวานเพิ่นก็ไปหาแม่ตู่ที่เพิ่นสิฟอกไตนะครับ ไปฟอกไตแล้ว น้าชาติก็ได้เสื้อมาจากไปบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ บ้านแม่หน่อยนะครับ เพิ่นก็ซื้อมาฝากนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยพาพี่น้องมาบุกอาณาจักรนะครับ ของเฮียชาติ หรือว่าน้าชาติเพิ่นทางช่อง เพิ่นไปเฮ็ดโซเชียลนะครับ เรียนรู้โซเชียลกับบอสโจเฮา น้าชาติ JO2 Official กับของแฟนเพิ่นนะครับ ไปนำกันก็คือปิ่น JO1 Official ฝากเพิ่นนี่แหละครับ ผู้ที่พร้อมซัพพอร์ตอีหล่า บ่มีข้อแม้เงื่อนไขที่บอสโจได้บอกไว้ เพราะเพิ่นก็เอาเสื้อ 200 ตัวไปเฮ็ดบุญร่วมกฐินกับแม่น้อยเนาะ มื้อวันอาทิตย์ที่เฮาไป แล้วก็เสื้อจับสลากนี่ครับ พวกเสื้อนี่แหละ นี่เสื้อแบบนี้นะครับ จับสลากนะครับ อีก 200 ตัว แล้วก็ที่นี่ที่ผ่านมาเพลงของหมิว เพิ่นก็ซัพพอร์ต สนับสนุนในการปล่อยเพลงนะครับ ก็สนับสนุนทางองค์กรทางบอสเฮาไปนะครับ นี่นะครับ พาเบิ่งอาณาจักรของเพิ่นครับ เมื่อกี้เพิ่นอาจจะมาคุยงานกันนะครับ เพิ่งไป โอ้ เป็นไงพี่น้อง มีห้องผลิต ห้องสกรีน อ่ะ พี่ปิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่พี่ปิ่น JO1 พี่น้อง FC สาวน้อย
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน
ครับ ค่ะ ดังแล้วเด้อ หมู่เจ้า
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
บอสชาติ
ค่ะ
อันนี้เป็นห้องปัก
อ่ะ ห้องปักบ่
ผลิตเสื้อ
เออ เดี๋ยวคลิปต่อไป คลิปต่อไปสิพาชมเป็นแต่ละจุดจังยางเบิ่งช่วงกัน อันนี้ได้เข้ามาโทมกับเมื่อกี้เพิ่น อิหยังก่อนนามสกุลภวะภูตานนท์ณมหาสารคามอิหยังก่อน
ครับ
อ๋อเพิ่นว่าติดต่อเรื่องงานเรื่อง
ครับเรื่องงานเรื่องนี้ละ
ครับเสื้อผ้าที่เฮาเฮ็ดเกี่ยวกับเฮาเฮ็ดล่ะเนาะครับเนาะเอ้าฝากน้าชาติฝากร้าน
ครับสวัสดีครับนายชาติขอฝากร้านนะครับร้าน อันนี้จะเป็นศูนย์กีฬาสื่อสปอร์ตนะครับ
สาขาสี่แยกวังยาว
สาขาสี่แยกวังยาวครับ
แสดงว่ามีสองสาขา
สองสาขาครับ
ครับ
ท่านพี่น้องอยากได้ชุดกีฬาเสื้อผ้ากีฬาหรือว่าอุปกรณ์กีฬาเสื้องานบวชงานบุญเสื้อบุญกฐิน
ครับ
ก็ติดต่อได้นะครับ 043 710522 แล้วก็ 089 712 6691 ครับผม
ครับ
ติดต่อน้าชาติโดยตรงเลยครับ
เอาพี่ปิ้นยับมาใกล้ๆนะ เออจะได้ ปก โอเคครับ
ครับ
หนึ่งสอง ครับเอาคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ แล้วก็ฝากช่องนะครับ ผู้เพิ่นสี support อีหลาเฮานะครับ ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขนะครับเพิ่นก็ได้ไปร่วมทำบุญแล้วนะครับ เออพี่น้องครับ ผมได้รับประสานมาจาก พี่ต่อเต้ยนะครับ ถ่ายคลิปนี้ก็ส่งพี่ต่อเต้ยนะครับ ไอ้ผมเป็นสะพานบุญให้ว่าซั่นเพิ่นทักมาเพิ่นเม่นมาในคลิปหมู่บ้านนี่พี่ต่อแล้วก็ผมแจ้งไปทั้งลูกสาวแม่ตู่และล่ะที่เพิ่นนั่นที่เฮาเอาเสื้อไปให้ที่ผมเอาเสื้อไปให้เพิ่น พี่ต่อเต้ยที่เบิ่งเรื่องเสื้ออยู่ ของอีหลานะครับ แบรนด์รัตนพรแบรนด์น่ะเพิ่นจะส่งเสื้อมาให้ แม่ตู่อีกนะครับ เพิ่นสิให้ผมเลยสิแจ้งลูกสาวแม่ตู่นะคุณอุ้ยนะ ทักเฟซไอ้ทักแอปฟ้านะครับทักแอปฟ้าไปทั้งพี่ต่อเต้ยแหละนะครับโอ้นั่นนะครับดีใจน้ำเพิ่นเฮาเป็นสะพานบุญให้สานฝันให้เพิ่นเนาะพี่น้องเลยเอา ข่าวดีความ ปิติน่ายินดีมาเว้าให้พี่น้องฟังนำในคลิปนี้ในท้ายคลิปนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นำภาพพี่น้องมาบุกนะครับ อาณาจักรของบอสชาตินะครับ หรือว่านาชาติ JO2 ปิ่น JO1 นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศผู้เพิ่นพร้อม support อีหลาโดยไม่มีข้อแม้ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากจังไดก็ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official เนี่ยเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับ เพื่อจะได้ทำผลงานทำคลิปนะครับถ่ายทอด นะครับ ถึงอีหลาอุอิงเฮาถึงองค์กรสาวน้อยเฮานะครับให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันต่อไปท้ายคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้สักก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ